สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวบ่ายวันนี้ครับเราจะมาสาธิตนะครับในส่วนของการใช้งาน ในส่วนของตัว Modbus RTU Relay นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวนะครับอุปกรณ์ที่เรา จะใช้ในการสาธิตในวันนี้ครับก็ ประกอบไปด้วยในส่วนของตัวอันที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ESP32 นะครับ ESP32 แล้วก็ตัว Terminal หรือตัว Shield นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ในส่วนของตัว ESP32 ก็คือตัวนี้นะครับก็คือรุ่น 30 ขานะครับ ผมก็จะต่อในส่วนของตัว ESP32 ตัวนี้ลงไปเนาะ นี่คือตัวอุปกรณ์ตัวที่1นะครับก็คือ ESP32 นะครับแล้วก็ตัว Shield นะครับหรือตัวเบสสำหรับเชื่อมต่อ ESP32 นะครับ ต่อมาอุปกรณ์ตัวที่2นะครับอุปกรณ์ตัวที่2ก็คือในส่วนของตัว Modbus RTU Relay นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Modbus RTU Relay ที่จะ นำมาสาธิตให้ดูในวันนี้ครับก็ จะเป็น Modbus RTU Relay ทั้งหมด 12 Channel นะครับก็จะมีทั้งหมด 12 Channel นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยงนะครับของตัว Modbus RTU Relay ตัวนี้ครับก็ผมก็จะใช้เป็นไฟ 24 โวลต์ DC นะครับอันนี้คือตัวอุปกรณ์ตัวที่2นะก็คือ Modbus RTU Relay นะครับ อุปกรณ์ตัวที่3นะครับก็คือ อันนี้ครับก็คือ TTL 2485 นะครับหรือตัวที่ใช้ในการแปลงสัญญาณจาก RxTX นะครับของตัว MCU ครับให้มันไปเป็นสัญญาณ Modbus นะครับแล้วก็ส่งผ่านทางการต่อสายแบบ RS485 นะครับอันนี้คือตัวอุปกรณ์ตัวที่3นะครับ ต่อมาอุปกรณ์ตัวที่4นะครับ ที่ผมจะใช้ในการทดลองในวันนี้ครับก็ อันนี้คือในส่วนของตัว Step Down นะครับหรือตัวปรับในส่วนของตัวแรงดันไฟนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวปรับแรงดันไฟตัวนี้ครับมันจะรับไฟ DC นะครับได้อยู่ในช่วงระหว่าง ไปถึงประมาณ 35 โวลต์ DC นะครับอันนี้ผมก็จะเอามาใช้ในการปรับหรือลดแรงดันนะครับให้มันออกเป็น 5 โวลต์ DC นะครับสำหรับไปจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวบอร์ด ESP32 นะครับ นี่คือตัวอุปกรณ์ตัวที่4นะครับ ต่อมาอุปกรณ์ตัวที่5นะครับก็คือในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ 220 มาเป็น 24 โวลต์ DC นะครับอันนี้ผมก็จะเอามาใช้ในการจ่าย ไฟเลี้ยงนะครับให้กับตัว modbus relay นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็จะเอามาต่อเข้าที่ตัว regulator นะครับหรือตัวปรับแรงดันตัวนี้ครับ สำหรับต่อไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับไปต่อเข้ากับตัวบอร์ด ESP32 นะครับ โอเคอันนี้คือในส่วนของอุปกรณ์ก็จะมี ตอนนี้ครับก็จะมีอยู่ 5 ตัวเนาะนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมขอก่อนที่เราจะไปทำการนะครับ กำหนดค่าในส่วนของการ ใช้งานในส่วนของตัวร่วมกับตัว Blynk 2.0 นะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายนะครับเข้า ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ผมมีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมทำการต่อสายก่อนนะครับ นะครับผมก็จะต่อสายไว้แล้วอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งนะครับก็คือนะครับก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดด้วยกัน 5 ตัวใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปนะครับก็คือตัวที่ 1 ก็จะเป็นตัว บอร์ด ESP32 ก็คือตัวนี้นะครับคือตัวนี้เนาะนะครับ ที่ผมได้ต่อสายไปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว modbus RTU Relay นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของตัว อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ 24 โวลต์ DC นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว TTL to 485 นะครับสำหรับแปลงสัญญาณให้มันเป็น 485 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว regulator หรือตัวปรับแรงดันนะครับใช้ในการปรับแรงดันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการใช้งานร่วมกับ Blynk นะครับซึ่งในส่วนของการใช้งานร่วมกับ Blynk นะครับขั้นตอนแรกครับเราจะต้อง ทำการสมัครแล้วก็ใช้บริการในส่วนของตัว Blynk ก่อนนะครับซึ่งวิธีการในการสมัครแล้วก็ใช้บริการในส่วนของตัว Blynk นะครับก็ ให้เราเข้าไปที่ blynk.io นะครับแล้วก็ทำการ สร้าง Account นะครับถ้าสมมติใครที่ยังไม่มี Account ก็ให้ทำการสร้าง Account ขึ้นมานะครับ สมมติผมมี Account แล้วผมก็จะทำการล็อกอินเข้าไปนะครับโดย Account นะครับ พอล็อกอินเข้าไปเสร็จนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องไปทำการสร้าง template นะครับหรือตัวแม่แบบ นะครับของตัว ระบบนะครับที่เราจะทำการเพิ่มในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ของเราเข้าไปนะครับขั้นตอนที่ 1 ผมก็จะมาที่ตัว template ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการสร้าง template ขึ้นมานะครับ ซึ่งในตัวอย่างนะครับในตัวอย่างเนาะผมก็จะทำการ สร้าง template ขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังจากที่เราสร้าง template เสร็จใช่ไหมครับ ผมก็จะไปที่คำว่า data stream นะครับ ผมก็จะทำการสร้างในส่วนของตัว data stream ขึ้นมา ในส่วนของตัว data stream มันก็คือที่สำหรับใช้ในการเก็บค่านะครับ จากตัวฮาร์ดแวร์ของเราที่เราส่งขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม Blynk นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนะครับผมจะทำการสร้าง Data Stream ชนิดเป็น Virtual Pin นะครับสำหรับใช้ในการรับค่าการกดปุ่มนะครับทั้งหมดด้วยกัน 12 Data Stream ด้วยกันนะครับ ที่เป็น Virtual Pin เนาะทั้งหมด 12 Data Stream ด้วยกันนะครับ ซึ่งวิธีการในการสร้างใช่ไหมครับ ถ้าสมมตินะครับเราจะทำการสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ เราก็กดที่คำว่า new data stream นะครับ พอเรากดที่คำว่า new data stream เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะให้เราทำการเลือกในส่วนของตัวชนิดหรือประเภทของตัว data stream ที่เราต้องการสร้างนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมจะทำการสร้าง data stream ที่เป็น virtual pin นะครับผมก็จะเลือกที่ virtual pin นะครับ virtual pin ก็คือ pin เสมือนที่มันอยู่บนแพลตฟอร์ม Blynk นะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้สูงสุดคือ 255 virtual pin นะครับ อันนั้นคือในส่วนของตัว virtual pin นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนะครับ ผมก็จะทำการสร้าง virtual pin ขึ้นมาทั้งหมด 12 virtual pin นะครับ ซึ่งวิธีการสร้าง virtual pin นะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของตัว virtual pin data stream ใช่ไหมครับ ก็ให้เราทำการกำหนดชื่อนะครับซึ่งในตัวอย่างเนี่ยผมจะกำหนดชื่อ ในส่วนของตัว name นะครับเป็นสวิตช์1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงสวิตช์12 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว virtual pin ตัวนี้ครับ เราก็ทำการ map หรือเลือกในส่วนของตัว virtual pin ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนะครับในตัวอย่างนะครับในตัวอย่างในโค้ดที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับ ผมก็จะทำการ map virtual pin ตั้งแต่ v1 ไปจนถึง v12 นะครับ v1 ผมจะ map เข้าที่สวิตช์1นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ data type นะครับของสวิตช์เนี่ยผมก็จะเลือกเป็น integer นะครับ integer คือตัวเลขจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ซึ่งสถานะนะครับหรือ สถานะของการกดปุ่มเนี่ยมันจะมีแค่ 2 สถานะนะครับ ก็คือ 0 กับ 1 นะครับ ผมก็เลยเลือกในส่วนของตัว data type เป็น integer นะครับอันนี้ส่วนของตัว unit ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม create ได้เลยนะครับ ก็คือทำประมาณนี้ครับ ก็คือ define หรือสร้างในส่วนของตัว data stream ขึ้นมาทั้งหมด 12 data stream นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 12 Data Stream ใช่ไหมครับหลังจากที่เราสร้างในส่วนของตัว Data Stream เสร็จใช่ไหมครับต่อไปเราไปทำการสร้างในส่วนของตัว Web Dashboard ขึ้นมานะครับในส่วนของตัว Web Dashboard เนี่ยก็คือ เป็นหน้าที่เราใช้สำหรับ ควบคุมนะครับหรือใช้ในการแสดงผลข้อมูลที่มันมาจาก Data Stream นะครับ ในตัวอย่างนะผมก็จะทำการสร้างในส่วนของตัว Web Dashboard นะชนิดที่เป็นสวิตช์นะครับมาทั้งหมดด้วยกัน 12 สวิตช์นะครับสำหรับใช้ในการควบคุมการเปิดปิดตัว modbus relay ทั้งหมด 12 Channel นะครับซึ่งวิธีการในการสร้างในส่วนของตัว สวิตช์นะครับก็ให้เรานะครับกดที่สวิตช์ใช่ไหมครับแล้วก็ลากมาปล่อยตรงพื้นที่ทางด้านขวาตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยนะครับพอเราสร้างเสร็จใช่ไหมครับ เราสามารถทำการคัดลอกนะครับคัดลอกในส่วนของตัวสวิตช์ที่เราสร้างขึ้นมาได้นะครับ หรือเราสามารถนะครับลบนะครับหรือเข้าไปทำการตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับถ้าสมมติเราต้องการเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมให้เรากดที่รูปเฟืองใช่ไหมครับที่อยู่ตรงกลางเนาะเสร็จแล้วมันจะให้เราตั้งชื่อครับชื่อในส่วนของตัวสวิตช์นะครับของเราว่าเราจะตั้งชื่อเป็นอะไรนะยกตัวอย่างนะครับในตัวอย่างเนาะผมก็จะตั้งเป็นสวิตช์1นะครับ เราจะตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่เรานะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จใช่ไหมครับเราก็มาทำการเลือกในส่วนของตัว Data Stream นะครับที่เราจะ ให้มันเชื่อมเข้ากับตัวสวิตช์1นะครับซึ่งในตัวอย่างถ้าเป็นสวิตช์1นะครับผมก็จะ map ในส่วนของตัว Data Stream ไว้ที่ Virtual Pin V1 นะครับผมก็จะเลือก V1 นะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆนะก็คือการกำหนดค่าเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการโชว์ on off label ตรงนี้ครับเราสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับพอเราสร้างเสร็จเราก็กดที่ปุ่ม Save ได้เลยนะครับอันนี้คือในส่วนของวิธีการในการสร้างในส่วนของตัว Web Dashboard นะครับ พอเราสร้าง Template นะครับสร้าง Data Stream ที่อยู่ภายใต้ Template เสร็จแล้วนะครับสร้างในส่วนของตัว Web Dashboard เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะต้องทำการคัดลอกนะครับคัดลอกเอาในส่วนของตัว ตัวนี้ครับ ตัว Firmware Configuration นะครับเราจะต้องคัดลอกเอา Firmware Configuration นะครับสองบรรทัดนี้ครับเอาไปใส่ใน source code นะครับซึ่งในส่วนของตัว source code นะครับอันนี้ผมอัปโหลดไว้ในลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าสมมุตินะครับใครสนใจที่จะเอาไปทดลองไปศึกษาไปพัฒนาต่อก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัว source code ตัวนั้นไปใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว source code นะครับเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลด source code ไปแล้วครับสิ่งที่เราจะต้องทำการแก้ไขนะครับให้มันเป็นของเรานะครับก็คือนะครับ ในส่วนของตัว firmware configuration นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำตามขั้นตอนที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับ เราจะต้องทำการล็อกอินเข้ามาล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเราจะต้องไปทำการสร้าง template เป็นอันดับแรกก่อนใช่ไหมครับพอเราสร้าง template เสร็จแล้วปุ๊บนะครับขั้นตอนต่อไปคือ เรา เราจะต้องไปทำการ สร้าง Data Stream ที่มันอยู่ภายใต้ Template นะครับพอเราสร้าง Data Stream เสร็จแล้วเราค่อยไปสร้างในส่วนของตัว Web Dashboard ตามลำดับนะครับ อันนี้คือไฟล์ Source Code ที่ผม แปะในส่วนของตัวลิงก์ในการดาวน์โหลดไปให้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือนะครับก็คือเราจะต้องทำการคัดลอกเอา ในส่วนของตัวไฟล์ firmware configuration ตัวนี้ครับ เอาไปใส่ใน source code ที่ผมส่งให้นะครับ อย่าลืมแก้นะครับ อย่าลืมแก้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเรา burn โค้ดลงไปที่บอร์ดแล้วเนี่ย นะครับ โดยที่เราไม่ได้ทำการแก้ไขตัว firmware configuration เนี่ย มันจะทำให้ device ของเราไม่สามารถออนไลน์ได้นะครับ อันนี้ขั้นตอนอันนี้สำคัญนะครับ เราจะต้องทำการแก้ไขบรรทัดนี้ครับ บรรทัดที่ 2 3 แล้วก็บรรทัดที่ 4 ให้มันเป็นของเรานะครับ เมื่อกี้ผมลืมขั้นตอนไปนิดนึงครับ คือหลังจากที่เราสร้าง template สร้าง Data Stream สร้าง Web Dashboard เสร็จ ให้เรากดมาที่รูปแว่นขยายนะครับ ให้เรามาที่รูปแว่นขยายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเพิ่ม device เข้าไปใหม่หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่ม device นะครับ ก็ให้เรากดที่คำว่า new device ใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะเข้าสู่หน้าต่าง new device ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ให้เรากดที่ from template นะครับ ผมก็จะกดเลือก from template เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการเลือก template ที่ผมจะ นำในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้ครับ เข้าไปสังกัดอยู่นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ครับ ในตัวอย่างเนี่ย ผมจะเอาฮาร์ดแวร์ที่เป็น ESP32 กับ Modbus Relay ตัวนี้ครับ เอาไปอยู่ใน template ที่ชื่อว่า ESP32 Terminal ก็จะทำการเลือก template นะครับ พอเลือก template เสร็จนะครับ ผมก็จะกดที่คำว่า create นะครับ พอกด create ได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมค่อยมาทำการคัดลอกเอา ตรงนี้ครับ เอาสามบรรทัดเนี่ยครับ เอาสามบรรทัดนี้เนาะนะคัดลอกเอาสามบรรทัดนี้กดคัดลอกเสร็จแล้วผมก็จะไปเปิดโค้ดนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการวาง แทนนะครับ วางทับสามบรรทัดนะครับ ก็คือบรรทัดที่ 2 3 4 นะครับ พอวางโค้ดลงไปเสร็จใช่ไหมครับตอนนี้เราจะต้องทำการต่อสาย USB นะครับเข้ากับเครื่องนะครับ ต่อสาย USB นะครับ พอเราต่อสาย USB เข้าไปเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยว ในตัวอย่างครับ เดี๋ยวผมจะ คือในส่วนของตัวบอร์ดตัวนี้ครับ ผมเคยมีการอัปโหลด ทำการลบโค้ดเดิมทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบโค้ดเดิมทิ้งก่อนนะครับ ผมจะทำการลบโค้ดเดิมทิ้งก่อนนะครับ อยู่ความไหนวะเนี่ย คอม3นะครับ กด e แล้วนะครับ COM fail เดี๋ยวดู COM port แป๊บหนึ่งนะครับ Device Manager นะครับ COM 3 COM 3ที่ COM 3แล้วก็กด erase นะครับ ถึง COM fail มีอันอื่นใช้งานอยู่นะครับเอามา โอเคนะครับ ผมก็จะทำการอัปโหลดนะครับ รอให้มันทำการลบในส่วนของตัวโค้ดที่มันอยู่ในบอร์ดออกก่อน เดี๋ยวผมจะอัพเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดเข้าไปใหม่นะครับ เลือกบอร์ดขั้นตอนแรกครับก่อนที่เราจะอัปโหลดเนาะในส่วนของตัวบอร์ดที่ใช้ครับที่ผมใช้ในการทดลองครับก็จะเป็น ESP32 Dev Module นะครับ ก็เลือกบอร์ดให้มันถูกต้องนะครับ ESP32 Dev Module นะครับพอเราเลือกพอร์ตเสร็จใช่ไหมครับต่อมาเราจะต้องทำการเลือกพอร์ตนะครับที่เราทำการเชื่อมต่อนะครับ พอเลือกบอร์ดเลือกพอร์ตเสร็จนะผมก็จะกดอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ดได้เลยนะครับ ก็รอให้มันทำการอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ดนะครับ รอให้มันอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ด นะครับสักครู่นะครับใช้เวลาสักครู่นะครับ ระหว่างรอมันอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ดครับเราก็ไปทำการเปิดในส่วนของตัว Blynk Mobile Application ขึ้นมานะครับผมก็จะไปเปิด Blynk Mobile Application ขึ้นมารอนะครับ รอไว้ก่อนนะครับ เปิด Blynk Mobile Application ขึ้นมารอนะครับเสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะครับล็อกอินเข้าไปรอที่ Blynk Mobile Application นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะทำการเพิ่มตัว device หรือตัวฮาร์ดแวร์เข้าไปใหม่ในระบบนะครับ รอให้มันอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ด โอเคนะครับ พอมันอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราเปิดตัว Serial Monitor ขึ้นมาดูคู่กันนะครับ กด ปุ่ม Reset หรือปุ่ม DN ที่บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่ง บอร์ดมันก็จะพาเราเข้าสู่ขั้นตอนของการตั้งค่านะครับตรงนี้นะครับที่บน Mobile Application นะครับ ก็ นะครับเราจะต้องทำการกำหนดค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับโดยให้เราไปที่ขีดขีด3ขีดมุมบนทางด้านขวานี่ครับ แล้วก็กดที่คำว่า information นะครับ information เสร็จแล้วนะครับเลือกที่ จุดจุด3จุดมุมบนขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเลือกที่คำว่า reconfigure นะครับ เลือกที่คำว่า reconfigure เสร็จแล้วตอบคำว่า yes นะครับแล้วก็ proceed นะครับ มันก็จะนำเราไปสู่ขั้นตอนของการเพิ่ม device ใช่ไหมครับตรงนี้หน้าต่างนี้เราก็กดที่คำว่า start นะครับ พอเรากดที่คำว่า start เสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้ครับมันจะให้เราทำการ กรอกในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi นะครับที่เรา สร้างขึ้นมานะครับซึ่งในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi ที่มันสร้างขึ้นมาก็คือ มันจะตั้งชื่อเป็น esp32 แล้วก็ตามด้วยชื่อ template นะที่เราสร้างนะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็กดที่คำว่า continue ได้เลย พอเรากดที่คำว่า continue ใช่ไหมครับมันจะไปทำการสแกนหาชื่อ Wi-Fi ก็คือโค้ดที่เราอัปโหลดขึ้นลงไปที่บอร์ด ESP32 ครับขั้นตอนแรกมันจะจำลองตัวเองเป็น access point นะครับซึ่งในส่วนของตัวชื่อ access point ดังที่บอกคือมันจะจำลองเป็น ขึ้นต้นด้วยคำว่า blynk แล้วก็ตามด้วยชื่อ template ที่เราสร้างนะครับขั้นตอนนี้ครับให้เราทำการกรอกเข้าไปที่ชื่อ access point ที่มันสร้างขึ้นมานะครับผมก็จะกรอกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ พอกรอกเข้าไปในชื่อที่มันสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะ redirect ไปสู่หน้าในเรื่องของการเลือกให้เราทำการกำหนดค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ใช่ไหมครับในขั้นตอนนี้ครับเราจะต้อง เอา ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสในการเชื่อมต่อ Wi-Fi เอามาใส่ นะครับซึ่งในส่วนของตัว Wi-Fi ที่มันรองรับครับในส่วนของตัวบอร์ด ESP32 เนี่ยมันจะรองรับ Wi-Fi ที่ปล่อยมาทางคลื่น 2.4 GHz เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นคลื่น 5 GHz ตอนนี้บอร์ดมันยังไม่รองรับนะครับ มันจะสแกนหาชื่อ Wi-Fi ทั้งหมดที่มันเจอใช่ไหมครับให้เราทำการเชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi ที่เราสามารถ เชื่อมต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งในตัวอย่างครับในตัวอย่างผมจะเชื่อมต่อไปที่ access point ที่ชื่อว่า smfthailand นะครับผมจะเชื่อมต่อไปที่ access point ที่ชื่อว่า smfthailand ผมก็จะทำการกดเลือกที่ชื่อ access point นะครับ พอกดเลือกที่ชื่อ access point เสร็จปุ๊บนะครับมันจะให้เราทำการใส่ในส่วนของตัว password นะครับเราก็ทำการใส่ password ในการเชื่อมต่อเข้าไปนะครับซึ่งในตัวอย่างนะครับผมก็ทำการใส่ password เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ password เข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็กดที่คำว่า continue ได้เลยนะครับตรงนี้ในขั้นตอนนี้ผมก็จะกดที่คำว่า continue นะครับ พอเรากดที่คำว่า continue ใช่ไหมครับในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ ESP32 ของเราครับ มันก็จะเปลี่ยนสถานะตัวเองครับ จาก Access Point มาเป็น Client นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อไปที่ชื่อ Wi-Fi ที่เราใส่ในขั้นตอนก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็บอร์ดของเราก็จะเข้าสู่โหมดของการออนไลน์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปที่แพลตฟอร์ม Blynk นะครับ ถ้าหากเราทำกระบวนการสำเร็จใช่ไหมครับทำกระบวนการสำเร็จนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ใส่ชื่อ Wi-Fi ถูกต้อง ใส่รหัสผ่านในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ถูกต้อง บอร์ดของเราก็จะเชื่อมต่อไปที่แพลตฟอร์ม Blynk นะครับ พอมันเชื่อมต่อไปที่แพลตฟอร์ม Blynk นะครับ พอมันเข้าสู่หน้านี้ครับมันก็จะแจ้งว่า device connected ใช่ไหมครับ device connected ก็คือ connect เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนนี้ก็ให้เรากดที่คำว่า continue ได้เลยนะครับ พอเรากดที่คำว่า continue ใช่ไหมครับสถานะ device นะครับหรือสถานะของตัวบอร์ดหรือตัวฮาร์ดแวร์ของเราครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าออนไลน์นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ก็คือออนไลน์นะครับ พอในส่วนของตัวบอร์ดเราออนไลน์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราสามารถที่จะกดในส่วนของตัวกากบาทที่อยู่มุมบนทางด้านซ้ายมือเพื่อกลับไปสู่ระบบได้เลยนะ ครับผมก็จะกดที่กากบาทมุมบนทางด้านซ้ายนะครับ กดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ device ของเราก็จะเข้าสู่โหมดของการออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาสาธิตนะครับหรือมาทดลองใช้ในส่วนของการควบคุมนะครับในเรื่องของการเปิดปิดนะครับในส่วนของตัวรีเลย์นะครับผ่านทางตัว แอปพลิเคชันกันนะครับ ซึ่งในส่วนของการควบคุมการเปิดปิดตัวรีเลย์ครับเราสามารถทำได้ 2 ที่นะครับ ก็คือเราสามารถทำบน Blynk Web Dashboard ก็ได้นะครับ หรือเราสามารถควบคุมผ่านทาง Mobile Application ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในตัวอย่างครับในตัวอย่างก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูทั้ง 2 ที่นะครับ ที่แรกนะครับ ก็คือผ่านทาง Mobile Application นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือผ่านทางตัว Web Dashboard นะครับ ก่อนที่เราจะไปสาธิตควบคุมการเปิดปิดนะครับ ให้เราสังเกตตรง Channel Relay นะครับ ในส่วนของตัว Channel Relay เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 12 Channel ใช่ไหมครับ ซึ่งในส่วนของแต่ละ Channel นะครับ มันก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ หรือไฟ สถานะของการเปิดปิดนะครับรีเลย์แต่ละ Channel ซึ่งมันจะอยู่แถวแถว ตรงที่ผมกำลังใช้ปากกาชี้อยู่ตรงนี้ครับมันถ้าสมมติเราเปิดใช่ไหมครับเปิดรีเลย์ Channel ไหน มันก็จะมีไฟติดที่ Channel นั้นๆนะครับตัวอย่างครับตัวอย่างเนาะเดี๋ยวผมจะทดลองเปิดผ่านทางตัว Mobile Application นะครับ ก็จะทดลองเปิดตั้งแต่สวิตช์1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงสวิตช์ที่ 12 นะครับ พอดีผมยังไม่ได้เสียบไฟโทษทีนะครับ ผมยังไม่ได้เสียบไฟเลี้ยงตัว modbus relay นะครับเดี๋ยวผมขอเสียบไฟเลี้ยงตัว modbus relay ก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับแล้วก็เปิดใหม่ นะครับ ผมก็จะทดลองเปิดจาก channel ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปถึง 12 นะครับอันนี้คือทดลองเปิดผ่านทางตัว Mobile Application นะครับทดลองปิดเนาะ โอเค มันก็จะปิดได้นะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาทดลองเปิดผ่านทางตัวเว็บ dashboard ที่มันอยู่บน Blynk Console นะครับ กดที่สวิตช์1นะครับ เปิดสวิตช์1นะครับ ซึ่ง พอเราเปิดที่ตัวเว็บ dashboard ใช่ไหมครับ สถานะของปุ่มที่มันอยู่บน mobile application นะครับมันก็จะเปลี่ยนสถานะไปเป็นสถานะเดียวกันนะครับ คือเราจะเปิดผ่าน mobile application นะครับหรือเปิดผ่านทางเว็บ dashboard นะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็จะส่งข้อมูลไปที่ Data Stream เดียวกันนะครับ ดังนั้นในส่วนของตัวปุ่มเนี่ยสถานะมันก็เลยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดผ่านทางเว็บ dashboard ใช่ไหมครับผม เปิดผ่านทางเว็บ dashboard ปิดผ่านทาง mobile application อันนี้ก็สามารถทำได้หมดนะครับ โอเคสำหรับตัวอย่างการใช้งานในส่วนของตัว ESP32 นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับตัว modbus relay นะครับ แล้วก็ทำการส่งค่าขึ้นไป Blynk Mobile Application นะหรือ Blynk 2.0 นะครับ ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุตินะครับใครอยาก ศึกษานะเอาในส่วนของตัว source code ไปศึกษาต่อนะครับ สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดในส่วนของตัว source code นะครับ ที่ผมแปะไว้ให้ในลิงก์นี้เอาไปทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขในส่วนของตัวค่านะครับ ให้มันเป็นของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะทำการอัปโหลดทดลองอัปโหลดโค้ดลงไปที่บอร์ดได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว source code นะครับ ผมแปะไว้ให้ในตัว description ของการไลฟ์สดครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากนำไปพัฒนาต่อหรือนำไป ทดลอง ใช้งาน นะครับ ก็นะครับดาวน์โหลดไปทำการแก้ไขได้เลยนะครับ ก็คือตามสะดวกเลยนะแก้ไข modify จะปรับเปลี่ยนจะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปก็นะตาม อัธยาศัยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราคัดลอกโค้ดไปแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะต้องแก้อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือบรรทัดที่ 2 3 และก็ 4 นะครับ เราจะต้องแก้ไขให้มันเป็นของเรานะครับ ซึ่งการที่เราจะได้มาซึ่งบรรทัดที่ 2 3 และก็ 4 ครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการล็อกอินเข้ามาที่แพลตฟอร์ม Blynk ก่อนใช่ไหมครับ พอเราล็อกอินเข้ามาในแพลตฟอร์ม Blynk เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะต้องมาทำการสร้าง template ขึ้นมานะครับ สร้าง template ขึ้นมาตั้งชื่อ template แล้วก็เลือกฮาร์ดแวร์ hardware type ที่ใช้ก็จะเป็น ESP32 นะครับ แล้วก็ Connection Type เป็น Wi-Fi พอเราสร้าง template เสร็จนะครับ ต่อมาเราจะต้องทำการสร้างในส่วนของตัว Data Stream ซึ่งวิธีการในการสร้าง Data Stream ก็คือดังที่บอกคือเข้าไปใน template ที่เราสร้างก่อนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเลือกที่คำว่า New Data Stream ในส่วนของตัว Data Stream ที่สร้างนะชนิดก็จะเป็น Virtual Pin นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนาะผมก็จะสร้างในส่วนของตัว Data Stream ที่เป็น Virtual Pin ทั้งหมด 12 Data Stream ด้วยกันนะครับ ก็คือ 12 Data Stream เนี่ยผมจะให้มัน รับค่าการกดปุ่มเปิด แล้วก็ปุ่มปิดในส่วนของตัว Relay ที่มันส่งขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม Blynk นะครับ พอเราสร้าง Data Stream เสร็จใช่ไหมครับ ก็ไปทำการสร้างตัว Web Dashboard นะอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งในตัวอย่างก็ผมก็จะทำการสร้างในส่วนของตัว Web Dashboard ที่เป็น สวิตช์ใช่ไหมครับ มาทั้งหมด 12 สวิตช์ด้วยกันนะครับ โอเคก็สำหรับ การ สาธิตวิธีการใช้งาน ESP32 ร่วมกับตัว Modbus RTU Relay แล้วก็ส่งค่าขึ้นไปบน Blynk 2.0 ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคก็ถ้า ดาวน์โหลดทดลองไปใช้แล้วถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถที่จะสอบถามหรือทัก